Hello, friend.
Let's go.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่องบัวลักษณ์159 แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
Surprise!
เนื่องจากในช่วงจังหวะนี้ยังมีดาวใหญ่ๆยังคงเดินพักเดินถอยหลังอยู่อีก3ดวงนะคะซึ่งได้แก่ดวง ดาวมฤตยูซึ่งจะถอยหลังจนถึงประมาณวันที่ 29 มกราคม 2568 ดาว พระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดนะคะก็มีผลส่งกระทบถึงเรื่องราวหลากหลายของแต่ละลัคนาราศีถอยหลังพักจนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วก็ดาว อังคารนะคะก็เป็นดาวที่จะถอยหลังจนถึงประมาณวันที่ 13 มีนาคม 2568 นะคะเมื่อดาวถอยหลังทำให้ในเรื่องราวของเรื่องราวการเงินการงานหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆอาจจะมีการล่าช้าอาจจะมีการติดขัดอาจจะมีการเชื่องช้าอาจจะมีการลักษณะของการที่ว่าไม่ค่อยมี ความที่มั่นคงสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามแม่หมอก็ยังคงมีเรื่องที่จะลดแลกแจกแถมให้จนถึงวันที่ 15 มีนาคมในเรื่องของการดูดวงคนละ 99 บาทเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าดาวยังคงถอยจนถึงวันที่ 13 มีนาคม 2568 แต่แม่หมอต่อให้อีก 2 วันเป็น 15 มีนาคม 2568 แล้วหลังจากนั้นแม่หมอก็จะคิดในราคาอื่นอีกนะคะสำหรับทุกคนทุกท่านถ้าสนใจก็แอดไลน์ตามหน้าจอที่ให้ไว้นี้ได้เลยนะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของดาวอาทิตย์ซึ่งจะย้ายในช่วงของวันที่ 16 มกราคม 2567 นะคะซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในเวลา 10 นาฬิกา ดาวอาทิตย์ของแต่ละภพเรือนนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาคุยถึงดาวอาทิตย์ก่อนดาวอาทิตย์นั้นครองราศีสิงห์ธาตุไฟ หมายถึงความเป็นใหญ่ ความเป็นบุคคลหัวหน้าระดับต่างๆเป็น ที่ทำการ ใหญ่ๆเช่นที่ทำการรัฐบาลสำนักงานหรือเป็น ความถือตัวความหยิ่งการเอาแต่ใจ ไม่ยอมเป็นรองใครชอบยศศักดิ์ชื่อเสียงเกียรติยศนะคะรูปร่างก็อาจจะมีรูปร่างแบบสันทัดผิวสองสีอกผายไหล่พึงผมหยักโศกตาคมหน้ามนอะไรแบบนี้นะคะดาวอาทิตย์นะคะแล้วก็มีความเป็นคนใจร้อนด้วย ดาวอาทิตย์นั้นนะคะเราจะมาคุยกันใน6ลัคนาราศีแรกก่อน ซึ่ง6ลัคนาราศีแรกนั้นก็คืออันดับหนึ่งก็คือลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะ ลัคนาราศีเมษนั้นในช่วงของที่ดาว พระอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนู ก็หมายความว่าดาวอาทิตย์ของชาวราศีเมษนั้นก็เป็นภพปุตตะนะคะ เมื่อปุตตะเข้าสู่ราศีธนูซึ่งมีเจ้าของดาวเจ้าของเรือนก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นคือภพสุภะในราศีธนูและก็อีกพระฤหัสบดีอีกหนึ่งภพเรือนก็คือภพเรือนวินาศนะซึ่งอยู่ในราศีมีนนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีเรื่องราวการที่จะมีการที่เริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุภะสุภะคือ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือความเป็นใหญ่หรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตหรือความสุขความเจริญความรุ่งเรืองวินาศนะหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังและก็เป็นลักษณะของความที่อาจจะเดือดร้อนเสียหายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ปุตตะเข้าสู่สุภวินาศนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าปุตตะหมายถึงคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือเป็นลูกหลานบริวารหรือการที่เริ่มอะไรใหม่ๆหรือการพบรักใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อ ดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าของเรือนสุภาและวินาศนะซึ่งดาวพฤหัสบดีในช่วงจังหวะนี้ยังคงเดินถอยหลังจนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นถ้าคิดจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้ต้องชะลอไว้ก่อนนะคะหรือถ้าจะทำก็จะทำลักษณะแบบเล็กน้อยก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะมีเรื่องราวของการที่จะสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายให้กับชาวราศีเมษได้แต่ก็เป็น เรื่องไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าบุตรหลานบริวารหรือคนที่มีอายุน้อยกว่านั้นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นก็ดาวถอยหลังอยู่เมื่อดาวถอยหลังก็อาจจะทำให้ในเรื่องราวของการที่จะเกิดความเดือดร้อนก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยได้เช่นกันแต่การที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวราศีเมษสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นสุภาและวินาศนะเดินถอยหลังโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ โซเชียลมีเดียที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเช่นว่า YouTube เช่นว่าไลฟ์สดในTikTok ใน แพลตฟอร์มของ Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะหรือชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคนะคะอาจจะได้มาบ้างเล็กๆน้อยๆในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพ ราศีธนูในภพสุภะความสุขความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะโดยเลขที่นำมาซื้อนั้นก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะก็เป็นไปได้หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสียหายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวอาทิตย์เป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะเข้าสู่ราศีธนูในภพเรือนมรณะนะคะแล้วก็อีกภพเรือนคือลาภะ พันธุเข้ามรณะลาภะก็แสดงว่าในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของเกี่ยวพันกับเรื่องของการที่ทำงานในสำนักงานภายในบ้านเรือนภายในร้านค้าภายในบริษัทภายในหน่วยงานราชการก็ตามแต่จะเป็นพนักงานประจำพนักงานพาร์ทไทม์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ จะได้มาซึ่งเรื่องราวของการที่ เรื่องของลาภผลประโยชน์แต่บางทีก็มีรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะนะคะโดยเฉพาะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเดินผิดปกติเดินพักจนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นั้นก็ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมีรายจ่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่า มีลาภผลน้อยนะคะเพราะว่าดาวถอยหลังลาภผลการเงินก็อาจจะน้อยหน่อยแต่รายจ่ายนั้นอาจจะเยอะแยะแล้วก็ระมัดระวังคนในครอบครัวอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะได้รับมรดกนะคะจากเรื่องของทุกขลาภอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้หรืออาจจะมีการ เดินทางไกลไปท่องเที่ยวกับคนรักคู่ครองหรือคนภายในครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างเล็กน้อยในเรื่องของการที่ในการเดินทางอะไรแบบนี้นะคะก็ ต่อไปลัคนาราศี มิถุนนะคะก็ดาวอาทิตย์นั้นเป็นภพเรือนสาชะสาชะคือการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาการเดินทางระยะใกล้พี่น้องเพื่อนฝูงการพบปะกับสังคมการทำสัญญาทำธุรกิจไลฟ์สดในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียค่ะแล้วก็เข้าสู่ภพเรือนปัตตานีคู่ครองคนรักราศีธนูซึ่งเป็นดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าของเรือนแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งก็คือเป็นภพเรือนกรรมการงานการกระทำแล้วก็กรรมนะคะก็แสดงว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนูนั้นนะคะเป็นเวลาประมาณ1เดือนเต็มนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นจะเข้าสู่ราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาประมาณ1เดือนไม่เคยเดินผิดปกตินะคะจะเดินปกติไปทุกครั้งเลยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะ1เดือนนี้ชาวราศีมิถุนนั้นจะมีการที่ ติดต่อสื่อสารหรืออาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวกับคู่ครองคนรักใน สถานที่ใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่นะคะแล้วก็อาจจะมีการทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะในเรื่องของ การไลฟ์สดการทำธุรกิจในการซื้อมาขายไปในโลกของโซเชียลมีเดียหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะเป็นเซลล์เดินไปขายของตามที่ต่างๆหรืออาจจะมีการเป็นนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ส่วนสำหรับลัคนาราศีกรกฎนั้นนะคะชาวราศีกรกฎดาวอาทิตย์นั้นเป็นภพเรือนกระดุมพระการเงินรายได้เข้าสู่ราศีธนูในภพเรือนอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินแล้วก็เป็นดาวพฤหัสเจ้าของเรือนซึ่งอีกภพเรือนของดาวพฤหัสบดีก็คือสุภะสุภะคือความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะหรือคนเป็นแม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ กาดุมพระเข้าสู่อริและสุภะแต่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นอริและสุภะนั้นกำลังถอยหลังจนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ดาว พฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ไปอยู่ที่ไหนจะส่งผลให้ใน ภพเรือนนั้นๆจะมีเรื่องราวที่ดีๆแต่เมื่อเดินถอยหลังก็จะทำให้มีเรื่องราวของการที่อาจจะการเงินล่าช้าติดขัดไม่ได้ แบบเป็นไปตามต้องการ คิดหวังไว้ว่ามันจะมีความจะเจริญรุ่งเรืองแต่อาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ตามที่คิดหวังไว้แล้วก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการเงินหรืออาจจะมีหนี้สินเข้ามาด้วยได้นะคะในช่วงจังหวะนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ แต่อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่อาจจะมีหนี้สินบ้างเล็กน้อยหรือปัญหาอุปสรรคบ้างเล็กน้อยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นอริและ สุภะเมื่อถอยหลังก็หมายความว่าพลังของดาวพฤหัสบดีนั้นลดน้อยถอยลงไปทำให้ในเรื่องของ อรินั้นก็ลดน้อยถอยลงไปสุภะก็ลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อดีในส่วนนี้แต่การที่จะได้เงินมามันก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยในเมื่อความเจริญรุ่งเรืองมันไม่ค่อยจะเดินหน้าสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ในเรื่องราวของการเงินอาจเอาเงินนั้นไปใช้จ่ายเป็นหนี้สินหรืออาจจะมีหนี้สินหยิบยืมเข้ามาเป็นหนี้เป็นสินแทนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนลำดับที่5นะคะลัคนาราศีสิงห์ดาวอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวตัวตนตนุลักษ์แล้วก็เข้าสู่ราศี ธนูในภพปุตตะแล้วก็อีกพฤหัสบดีหนึ่งก็คือมรณะตนุเข้าปุตตะมรณะตนุคือตัวตนตนุลักษ์แล้วก็เข้าสู่ปุตตะบุตรหลานบริวารการที่เริ่มอะไรใหม่ๆการลงทุนทำธุรกิจทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพบรักใหม่หรือการเสี่ยงโชคหรือเรื่องของการที่ เดินทางไกล เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เป็นเคสเป็นเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเรื่องของ ความเจ็บป่วยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องของบุตรหลานบริวารอาจจะมีความเจ็บป่วยหรือตัวเองอาจจะมีความเจ็บป่วยหรืออาจจะมีเรื่องราวของการที่จะได้มาซึ่งมรดกนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะมีการเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่เป็นลักษณะของการ เจ็บไข้ไม่สบายเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรืออาจจะเป็นลักษณะของการทำงานที่เป็นจบเป็นเคสเป็นวันๆเป็นโครงการเป็นเรื่องๆไปนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีสิงห์แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังก็ทำให้ในเรื่องราวต่างๆนั้นก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วสำหรับชาวราศี กันนะคะดาวอาทิตย์นั้นเป็นภพเรือนวินาศนะเข้าสู่ราศีธนูในดาวพฤหัสบดีเจ้าของเรือนก็คือพันธุแล้วก็ปัตตนิคู่ครองคนรักวินาศนะเข้าสู่พันธุกับปัตตนิคู่ครองคนรักก็จะทำให้ในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือความเดือดร้อนความเสียหายเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการที่ปิดบังซ่อนเร้นเรื่องของการเสียหายสร้างความเดือดร้อนอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวครอบครัวอาจจะทำให้ชาวราศีกันมีความเดือดร้อน หรือคู่ครองคนรักอาจจะทำให้ชาวราศีกันมีความเดือดร้อนหรือคู่ราศีกันนั้นอาจจะมีลักษณะของการที่เดินทางไป ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศพร้อมกับคนรักคู่ครองหรือกับคนภายในครอบครัวหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวราศีกันนั้นอาจจะมีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลแต่ก็มันไม่ค่อยจะมีความเจริญรุ่งเรืองเท่าที่ควรเนื่องจากว่า ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นพันธุแล้วก็ปัตตนิคู่ครองคนรักนั้นกำลังถอยหลังอยู่จนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะก็เลยทำให้ชาวราศีกันหรือลัคนาราศีกันนั้นในช่วงจังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของทำภายในครอบครัวกับคู่ครองคนรักหรือกับหุ้นส่วนนะคะก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ค่อยมีความเจริญรุ่งเรืองสักเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ค่อยมีเรื่องราวที่ดีๆสักเท่าไหร่อาจจะมีการทะเลาะวิวาทหรือระมัดระวังเรื่องของคนในครอบครัวหรือปัตตานีคู่ครองคนรักอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็แม่หมอขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ใน6ลัคนาราศีนี้จงประสบแต่ความโชคดีต้อนรับปี 2568 นะคะ เรื่องราวต่างๆที่มันพูดไปนั้นมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่พูดก็ได้ เพราะว่าบางคนบางท่านนั้นมีบุญวาสนาเยอะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนอาจจะเกิด บางคนอาจจะไม่เกิด บางคนอาจจะเป็นอะไรที่เรื่อยๆ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่เคยสร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาติและก็ชาตินี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Oh my god.
Goodbye.